ซับซ้อนครับป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาวงกตแดนมหัศจรรย์เส้นทางเขาวงกตก็เส้นทางที่สลับซับซ้อนไม่สามารถเดินเข้าตนเองได้เดี๋ยวกลัวจะหลงทางนะครับ ส่วนแดนมหัศมหัศจรรย์ก็จะมีมุดมีลอดเดินตามช่องเขาไปเรื่อยๆจะมีขึ้นเขาลงเขานะครับ เดี๋ยวเดินต่อทางด้านนี้เลยครับ
เหมือนสองกิโลเมื่อกี้ป่ะ
ช่างเขาสองกิโล
อ่า
หลอกไว้เหมือนสองกิโลเปล่า
สองกิโลครับ อย่างเรามาดูจุดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเต่ากับกระต่าย
ฮะ
ไม่ใช่เต่ากับหอยทากพูดผิดด้านนี้เลยครับมองตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดเจนครับ
ยอดเขาเหรอ
เห็นไหมครับ เต่ากับหอยทากนะครับ เห็นไหมครับ หอยทากอยู่ด้านซ้ายมือของเราเห็นไหมครับ เต่าอยู่ด้านขวามือเห็นไหมครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ
อืม
จะมีต้นจันผาอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าหอยทากกับเต่าเห็นไหมครับ หันหน้าเข้าหากัน
อืม
นะครับ ดูได้ชัดเจนเลยครับ ตัวนี้ครับ
แล้วมันทำรายการหอยทาก
แต่ก่อนก็จะเป็นเต่ากับกระต่ายนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่ากระต่ายมันวิ่งเร็วนะครับก็เลยเปลี่ยนเต่ากับหอยทากครับ
เป็นหอยทาก นี่ต้นอะไร
ต้นต้นประดู่
ประดู่
ต้นประดู่ครับ
ถี่เกิน ค่ะ ถี่กว่ายางอีก ถี่กว่าปลูกยางอีกค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนินแรกนะครับ เดินขึ้นเขาเนินแรกมาทั้งหมดก็เก้าสิบสามขั้นนะครับ เนินแรกนะครับเก้าสิบสามขั้นนะครับ เนินแรกแล้วว่าเนินท้อแท้นะครับ เนินแรกนะครับ เนินท้อแท้นะครับ นะครับ เนินท้อแท้นะครับ แต่ว่าของเราไม่ต้องท้อนะครับ เดี๋ยวของเราก็จะมีสาวลาวครับมาช่วยเหลือตลอดเส้นทางนะครับ สาวลาวครับ
สาวเรา
เคยเห็นไหมครับสาวลาวครับนี่ครับสาวลาวนะครับ
อะไร อ๋อเสาเรา
ตอนขึ้นแล้วก็สาวขึ้นสาวขึ้นนะครับ ผู้หญิงเขาบอกว่ามาได้เปรียบนะครับ มาที่นี่ครับได้เปรียบที่สุดเลยครับเพราะตอนขึ้นแล้วก็สาวขึ้นสาวขึ้นครับ ผู้หญิงครับ ครับสาวขึ้นไปเรื่อยๆครับ ที่นี่จับได้ครับ สาวลาวครับ จับได้รูปได้ครับ จะเป็นสาวลาว นี่ครับเนินแรกก็เก้าสิบสามขั้นนะครับ บันไดครับเก้าสิบสามขั้น
อืม เก้าสิบสาม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อมือพี่ก็ลงไปนับใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม่ได้จะรออยู่ข้างบนครับ
ไม่ทำเก้าเก้าอ่ะ
มันมีเก้าสิบสามขั้นนะครับ ว่า
ทำเพิ่มอีกหกขั้น โอ้ยรุ่นจะท้อตอนนี้
แต่ว่าตอนขึ้นไม่เหนื่อยนะครับ ตอนขึ้นนะครับเพราะว่าเราสาวขึ้นสาวขึ้นครับ ไม่เหนื่อยครับ มันจะยากที่ตอนลงครับเพราะว่าตอนลงเราสาวลงสาวลงครับเหนื่อยนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอัดเสียงหอหอบนะเดี๋ยวเพื่อนมันยังไม่มา